จานดี Robux หมดตู้ทำยังไงดีเกเรซิน เติมที่นี่สิครับลาวาบักร้านบริการเติม Robux และกด game pass แบบต่างๆ มากมาย มีทั้ง Blox Fruits คิงพีช All Star Anime Fighter แถมยังมี toy code ขายอีกด้วย และบริการอื่นๆอีกเพียบเลยที่ลาวาบักถ้าหากสนใจแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะเกียร์ วัยรุ่นนิกะ Anime Dimension Simulator มันอัปเดต GEAR 5วันท่านผู้ชม โอเคอยู่กับกูเองสิสุดหล่อมาตายควายตาหลึงนะครับ นี่กลับมาแล้วฮะกับ map ในตำนาน Anime Dimension ครับผมอัปเดต GEAR 5 คนเล่นเพิ่มมา 16,000 เลย ว้าว และมีโค้ดใหม่ด้วย GEAR 5ก็ไปก่อนเลยฮะไปดูกันดีกว่า เป็นยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกับช่อง MAOKUMA กันด้วย Let's go ลุยอยากเป็นเทพนิกะและกูอยากเป็นวัยรุ่นนิกะ เข้ามาในตัวเกมแล้วฮะ อยู่กับนี่เลยครับผมวัยรุ่นเอเลนคนเดิมเพิ่มเติมคือเสื้อผ้าก็ไม่ใส่และมีเทพคิริโตะเดินตามหลัง <laughs> เฮ้ยโคตรเจ๋งเลยพี่ไหนเราดู quest ดิโอ้ไม่ได้เล่นนานเลยนะเกมเนี่ย ผมไม่ได้เล่นมาประมาณ8ล้านปีอะท่านผู้ชมมาดูมีตัวอะไรมาใหม่บ้าง อันนี้น่าเป็น Best Boy Summer นายเป็นผู้ชายใช่หรือไม่ บอกกูมาดีๆ อย่ามาหลอกผู้ชายเกเรกล้ามใหญ่ผู้นี้ ไหนว่า GEAR 5กูอยู่ไหนเนี่ยทำไงวะถึงจะได้ GEAR 5อย่าบอกนะว่าให้กูสุ่มกาชาน่ะ เกินไปหรือเปล่าเฮ้ยจริงปะเนี่ย สุ่มกาชาจริงเหรอพี่เฮ้ยจริงปะเนี่ยจริงจังปะเนี่ย GEAR 5ฟุฟฟี่แคปซูล limited จะมีโอกาส 0.80% ที่จะได้ โอ้โหเว้ย ไอเวทมึงก็รู้ว่าดวงเกเรซินมันเป็นยังไงกูจะบ้าตายท่านผู้ชมไหนขอจัดสักอันดิกูมีพอหรือเปล่าเนี่ย คุณไม่มี มงกุฎในการสุ่มเฮ้ย เราก็สามารถซื้อได้เลยนี่ 3,600 ไง เราจะเสียตังค์ทำไม อุ้ย กูต้องซื้อนี่ด้วยปะเนี่ย ของตกแต่งเนี่ยเฮ้ยโอ้โหเสียตังค์ออนไลน์โอ้โหนี่มีเวอร์ชั่นผมไฟด้วยท่านผู้ชมเฮ้ยมีการ์ดด้วย โอ้โห เติมยับอีกแล้วโอ้โห โอ้โหตัวนี้ก็ 3,600 Robux แล้วโอ้โหโอ้ my god โอ้ซื้อเลย ตังค์ไม่มี <laughs> ลืมไป ช่วงนี้ข้าวที่มีก็จะไม่มีจะแดกอยู่แล้วท่านผู้ชม อย่าลืมนะพวกมึงกดไลค์กดแชร์กด subscribe กูด้วย เราไม่สุ่มแบบกาชานะผู้ชมนะ มึงก็รู้กันอยู่นะครับว่า ดวงกูนะมันเหี้ยขนาดไหน <laughs> หรืออยากเอาคอนเทนต์หรืออยากให้กูสุ่มได้นะกูจัดให้ได้จัดให้ได้สักกล่องหนึ่งละกันมาดูดิ มันจะเกลือจริงหรือเปล่ากล่องนี้อาจจะได้เลยไงกาชาลูกเดียว น่าเป็นไงล่ะ <laughs> ระดับแลเลยครับท่านผู้ชมแอดตาโอ้ยการันตี100 ลูก โอ้ยบ้ามาวัยรุ่นมาซื้อเลยละกันมาซื้อเลยไม่ต้องรอผู้พัฒทำเพลงอะไรทั้งนั้นซื้อเลยครับผมก็จัดไอลิกับรออะไรฮะวัยรุ่นนิกะใส่ยังไงวะเนี่ยลืมหมดแล้ว character ดีเลยครับผม equip ไป main เฮ้ยพี่ทำไมเป็นอย่างนี้อ๋อท่ามัน <laughs> โอเคนี่ครับผมเทพนิกะเป็นไงนอนสบายบือเฮ้ยว่าไงนะสื่อ ดมหำเราหน่อยมาเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวโดนแบนเดี๋ยวคลิปติดเหลืองนี่ดูเราเทพไหมน้องน้องอ้าวนี่ไงหนีเลยไงเจอเทพนิกะไปทีนึง มึงเดินไม่เป็นหรือว่าเพื่อนยังไม่จบเพียงเท่านี้ฮะ shop เหมือนเดิมครับผมไปดูจริงมันยังมีอีกเยอะเลยนี่คืออะไรวะเนี่ย Sun God เนี่ยมันคืออะไร accessory อันนี้คือต้องซื้อไหมเนี่ยกูว่ามันจำเป็นนะท่านผู้ชมนะ2,500ใช่ครับผมเติมอีกแล้ว เติมอีกแล้วครับท่านผู้ชมเฮ้ย คลิปนี้กูหมดเท่าไหร่แล้วเนี่ยคลิปยังไม่ทันเริ่มเลย ซื้อดิครับรออะไรมีอะไรให้ซื้อบ้างเฮ้ยเนี่ยมีร่างนี้เดี๋ยวเอาจริงๆนะกูชอบแบบเวอร์ชั่นสีนี้มากกว่า กูซื้อได้ไหม อันนี้คืออะไรวะเนี่ยการ์ดมันเหรอซื้อไว้ทำอะไรอะการ์ดมันอะนี่ไง ลองเดี๋ยวขอลองสีนี้หน่อยนะท่านผู้ชมนะแต่ก็ใส่ accessory ไปด้วยไงใส่ไปเลยไงโอ้ยเค ว้าวโคตรเท่ มันเท่ตรงไหนวะใส่แล้วมันกูจะเก่งขึ้นไหมเนี่ยไปเล่นกันดีกว่าฮะแม่งเอ้ยคลิปเพิ่งเริ่มไม่ถึงกี่นาทีกูหมดไป 5,000 Robux เลยท่านผู้ชม ลงอะไรดีลงด่านก่อนเลยละกัน create เลยมา ตอนนี้กูถึงด่านอะไรแล้วเนี่ยกูลืมกูเล่นจนกูลืมไปหมดแล้วอ๋ออยู่ด่านนี้อยู่เลยฮะเฮ้ยคิริโตะเคยเห็นหรือเปล่านี่วัยรุ่นนิกะนะเว้ยเว้ย เฮ้ยนายเราลงด้วยดิพวกนาย เลเวล10เลเวล2เลเวล5เดี๋ยวเทพนิกะผู้นี้จะไปช่วยน้องๆเองนะจ๊ะพี่อะชอบช่วยเด็กใหม่อยู่แล้ว โอ้โหมึงจะเข้ากันมาทำไมเนี่ยนักหนามึงกดสักทีเดียวเฮ้ย ไม่ต้องลงต้องลอง skill อะไรทั้งนั้นกูรู้อยู่แล้วว่าตัวนี้มันต้องเก่งมึงก็รู้เทพเจ้านี่ดูท่าเดินกูก่อนน้อง เราไม่ต้องทำเองฮะปล่อยนารูโตะไปทำลายเลยเว้ยเป็นไงล่ะ โอ้เดินอย่างเดียวมาดูท่าแรกกันท่านผู้ชมคามินาริคามินาริ สายฟ้าฟาดไงโอ้โหโคตรเท่เฮ้ยเท่เกินท่าฟาดสายฟ้าท่านผู้ชมอย่าหาตีท่านี้กูจำได้มันโยนใส่ไคโดแต่ว่าวฮะไม่โดน หวดไปใครไปดูมังงะโดน spoil เต็มๆนะฮะต่อไปครับผมท่าที่2ใจเอ็น ว้าวบอม วิลูฟี่ขึ้นมากระทืบตายแล้วเดี๋ยวมึงเจอกูนี่ไอไททันเกาะมึงเจอเทพยักษ์กู รอก่อนนะน้องนะเดี๋ยวพี่จะไปกระทืบมึงย่าบอมทีเดียวตายครับท่านผู้ชมโอ้โหลอยอะไรแกงหุก พี่บ่าวลอยไหมน้องชายว้าวโอยูโอยูเฮ้ยคิริโตะแม่ง ยืดแขนได้ด้วยเหรอวะกูเพิ่งรู้ เจอสายฟ้ากูไปหน่อยต่อไปครับผมท่าที่3 Monkey God Fight ปั๊บ ทำอะไรวะน่ะอ๋อต่อยต่อยฮะต่อยต่อยต่อยกระทืบปืนไปหนึ่งทีโอ้ยเก่งเจ๋งจริงเลยตัวนี้คุณเลยยังชอบต่อไปท่าที่สี่ฮะ Monkey God Gun เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง Monkey God Gun โตบอมเรียบร้อยตายโอ้โหโคงลักกี้ครับผมโอ้ยเฮ้ย ท่ามันอลังการเหลือเกินกูชอบนี่แหละสมกับเป็นเทพนิกะโอ้ยไม่เสียแรง 5,000 Robux ที่กูเสียไป มันเจ๋งโคตรไปเลยพี่ไปเข้าไปมาไงล่ะวัยรุ่นมาไงล่ะวัยรุ่นมาใจแอนกระทืบปั๊มแล้วก็ตามด้วยสายฟ้าฟาดไปหนึ่งทีต่อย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 โอ้ยท่าต่อยเป็นอย่างง่อยหวดไปหวด นำคามินารีเรียบร้อยจบครับผมโอ้โห พลังแห่งเทพนิกะท่านผู้ชม ทำไมมันเจ๋งเก่งเว้งเว้งขนาดนี้กูพูดอะไรไปเนี่ยแจ็คเคโคตร OP เฮ้ยไอ้บ่าวนี่เลเวล93ก็มีเทพนิกะเหมือนกันนี่แม่เจ๋งเหมือนกันนี่เรา เฮ้ยมันมีอะไรให้ซื้ออีกบ้างอะพี่ผมอยากเสียตังค์อีกแต่ Robux ผมไม่พอเลยนะพี่ <laughs> มันมีตัวใหม่อีกไหมตอนนี้ก็ตัวใหม่ไหมเนี่ยตัวนี้มาจากเรื่องอะไรวะเนี่ยเอสเปอร์ ไม่คุ้นเลย แต่เหมือนจะเป็นเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์หรือเปล่าน่าจะใช่ แล้วก็มีนี่ด้วยแหละฮะคาตาคูริไงในนี้ชื่อว่าคาตามูริ สรรหาตั้งชื่อนอแต่ละคน และการ์ดพวกนี้มันเอาไว้ทำอะไรวะท่านผู้ชมอย่าบอกนะเอาไว้แบบเท่ๆตรงนี้เฉยๆอ่ะ ไม่เฟี้ยวนะถ้าอย่างนั้นอ่ะ โอ้ quest เสร็จสิ้นโอ้ quest เสร็จไปเยอะเลยท่านผู้ชมมาเล่นต่อกันเลยดีกว่าไปด่านไหนดีไปช่วยคนกันดีกว่าเราชอบช่วยคนอยู่แล้ว นี่ไปด่านนี้ดีกว่าฮะด่านนี้ไอ้ลง raid ดีกว่านี่ลง raid ลง raid ดูดิ วัยรุ่นอยากลง raid เอาโอ้มัน cooldown อีก9นาทีเลยพี่ ลงได้ปะเนี่ยเฮ้ยเนี่ย limited เนี่ยเลเวล15เฮ้ยนี่ไงเฮ้ยมีโอกาส drop มันมีโอกาส drop ไอ้นี่ด้วยนะผู้ชมเทพนิกะชิบหายเลยไงตกลงมันได้ฟรีได้เลยวะเนี่ยกูเพิ่งรู้เอ้าไม่บอกไม่รู้แล้วเนี่ยขอโซโล่หน่อยละกัน ว่ามันจะเฟี้ยวขนาดไหนด่านเนี่ยน่าจะเป็นด่านจากวาโนคุนิหรือเปล่าฮะดูจากทรงแล้วเมื่อกี้เหมือนจะใช่โอ้โหมาถึงเจอกับเทพนิกะก่อนเลยเฮ้ยว่ากูต้องสู้กับเทพนิกะจริงๆเลยนี่กูคนเดียวเนี่ยนะกูว่าไม่น่าไหวแล้วมั้งพี่ กูก็ไม่กูนึกว่ากูไม่ได้มาสู้กับมึงโอ้โหเจอเทพนิกะตัวจริงซะแล้ว เจอหน่อยละกันกูนี่แหละตัวจริงไอ้น้องทุบแม่งเลย เลือดไม่ลดเลยพี่ <laughs> พี่เลือดมึงไม่ลดเลยกูจะตาย เฮ้ยห้องนี้ใช้ได้อยู่เนี่ยมีเวล60กว่าขึ้น <laughs> ได้เวลาจัดการเทพนิกะแล้ว <laughs> กูตัวจริงเอาไม่อยู่ไงต้องหาลูกน้อง <laughs> ไม่งั้นตายโหงมาดูกันดีกว่าว่าของจริงเป็นยังไงครับผมเลือด 26 บีโอ้มาถึงมันกระทุบกันเลยมาครับพี่ชายโอเคครับเรามีใครบ้างวะเนี่ยโอ้ยมีเยอะเลยมาโอ้เลือดมันไม่ลดเลยพี่เลือดมันไม่ลดเลยพี่กูจัดสายฟ้าไปก่อนหนึ่งทีโอ้ยโอ้ยโอ้ยคอมกูจะระเบิดครับพี่ใจเย็นๆนะเฮ้ยวัยรุ่นไททันว้าวอยู่ก็เรียกไททันออกมา ก็เจอหน่อยละกันในใจแอนกระทืบพื้นเลยพี่ทำไมเลือดมันไม่ลดเลยวะ เราก็บุ้งหน้าเข้าไปแล้วก็ปล่อยพวกตัวประกอบออกไปฮะแล้วก็นามิคาริเข้าไปแล้วก็ใช้ ultimate แล้วก็ต่อยลงมาที่พื้นปาล์มเรียบร้อยหายไปเลย หมายถึงกูนี่หายไปไหนแล้วตัวกูอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่บอสเกมนี้มันจะโหดเกินไปหรือเปล่าครับพี่ฮะ เจอสายฟ้าไปหน่อยกระทืบพื้นปั๊บเข้าไปแล้วก็เจอหมัดมังกี้คิง ลิงกังกำลังโกเกงครับผมเลือดกูหายหมดแล้วตอนนี้มันโหดเกินไปหรือเปล่าเฮ้ยเอากูตายลูฟี่กูตายโหงแล้วฮะนารูโตะกูมาแทนครับจังหวะนี้ <laughs> ไฟพุ่งหน้าเข้าไปครับผมพุ่งเข้าไปแล้วก็ฟัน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 หมุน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 ติ้วติ้วติ้วกูลืมไปหมดแล้วฮะ skill มันคืออะไรของนารูโตะนี่โอเคเฮ้ย skill ใช้ได้เนี่ยเท่เท่ฟันเข้าไปครับผมอะไรก็ไม่รู้มั่วอีวงโตเหลงหมดแล้วตอนนี้จริงชีวิตโอ้โหตายเรียบเลยครับผมนะ <laughs> คู่ต่อสู้กูตายเรียบเฮ้ยเทพนิกะมันไม่ขนามือเลยอ่ะมันยืนแบบมันนอนเต๋อๆเลยมันโหดเกินไปหรือเปล่าเอากูตายอีกแล้วตัวสุดท้ายแล้วฮะตอนนี้มึงดูครับผมออไม้เทพนิกะด้วยมันโคตรเจ๋งเลยว่ะพี่ ผมกำลังพุ่งมุ่งหน้าเข้าไปพี่กระทืบมันเลยพี่ยูเอสแมสซือสแมสซือหมุนหมุนติ้วติ้วปับปับทุบทุบเป็นไงล่ะทุบไหนอะตัวกลัวอยู่ไหนอะตอนเนี้ยโอเคนะท่านผู้ชมครับตอนนี้เหลืออีก15วินาทีนะฮะ <laughs> เราจะจบกันแล้วมึงดูเราทำ damage ก็ได้เท่าไหร่แม่งเอ้ยยังไม่ได้ 1% ของมันเลย <laughs> กูเลยจะบ้า เข้าไปเลยถล่มโอ้คอมกูแทบพังโอเคเรียบร้อยกูตายนะท่านผู้ชมฮะน่าจะจบก่อน มาดูกันเราได้ของรางวัลทั้งหมดกี่ชิ้น โอเค ได้มา6ชิ้นฮะ กูทำ damage ได้น้อยที่สุดเลยครับผม130,000กูจะบ้า หลังจากที่ผมลองใช้ตัวนี้ถือว่าโอ้ skill ถือว่าดีมากเลยท่านผู้ชมนะและแน่นอนเมื่อกี้ที่ผมลง raid ไปเนี่ยผมเห็นว่า skill หนึ่งเนี่ยมันมีช่วงหนึ่งที่มันไม่มี cooldown ด้วยท่านผู้ชมดูดิ เดี๋ยวผมเล่นไปเมื่อกี้มันไม่มี cooldown ด้วยหรือว่ามันมีโอกาสที่แบบให้ไม่ติด cooldown วะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันใครรู้บอกกูทีเดี๋ยวลองใช้ไปเรื่อยๆดิ มันจะมีจังหวะหนึ่งหรือมัน bug วะก็ไม่รู้เหมือนกันนะท่านผู้ชม เนี่ยตอนนั้นลงมาปุ๊บมันก็ใช้ได้เลยอ่ะอันนี้คือ skill แรกแบบเต็มๆนะมีในมังงะทุกอันนะครับแล้วก็ skill 2ใจแอนก็นี่ก็ผมเป็นร่างกระทืบออกมา skill ที่3แบบเต็มๆกันอีกทีหนึ่ง น่าจะเป็นการจับฮะแล้วก็บีบต่อยต่อยต่อยหรือเปล่าโอ้ไม่ใช่ฮะ เหมือนเป็นการปล่อยเปิดหมัดนั่นเองร่างเปิดหมัด โคตรเท่ เฟี้ยวอ่ะ skill 4ก็ใช้หมัดใหญ่ในการตบนั่นเองชอบ skill 3เหมือนกันเนี่ย skill 3แม่งเท่ว่ะเปิดหมัดออกมาแล้วก็ต่อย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  <laughs> แล้วก็ทืบแม่งโอ้โคตรเจ๋งดีฮะตัวนี้เอ็มจริงนะไม่ต้องเติมเหมือนผมก็ได้นะครับท่านผู้ชมมึงสามารถแบบไปลงเล่น raid อ่ะเหมือนเมื่อกี้ก็เก็บไอเขาเรียกอะไรมงกุฎไปเรื่อยๆแล้วก็เอาไปแลกก็ได้นะหรือเอาไปสุ่มกาชาก็ได้แล้วแต่เลย เดี๋ยวมาดูตัวอื่นกันบ้างดิ เรา GEAR 5ไปแล้ว มันจะมีนี่ด้วยตอนนี้ตัวมาใหม่หรือเปล่าโอเคและนี่คือคาตาคุริที่ไม่ใช่คาตาคุริ แต่อันนี้เป็น skin เฉยๆ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันฮะ skill แรก ว้าวหมัดโมจิ skill ที่2ตบโมจิ skill ที่3โมจิรัวๆ skill ที่4ฮะน่าเป็นฮาคิราชัน ว้าว ใช้ได้นะเนี่ยตัวเนี้ย มีตัวไหนเด็ดๆอีกบ้าง ตัวนี้ต้องเด็ดแน่ๆเลยตัวเนี้ยเว้ย <laughs> ถูผาลุ่มด้วยน่ารักจังเลย แทงไหนดู skill ดิยายเค ปาดเข้าไป skill ที่3เทพนิกาสบตาผม <laughs> กลัวไม่น่าใช่แล้วมันโคตรเฟี้ยวอ่ะโอเคฮะก็ประมาณนี้แหละกันผมว่ามันเจ๋งอยู่นะ เทพนิกาก็ใช้ได้ใครอยากลอง เทพนิกาก็สามารถเติมได้ฮะใช้ประมาณแบบ 2,000 กว่า Robux ก็ได้แล้วนะถ้าแบบไม่ซื้อ ของตกแต่งและก็ของเสริมของมันนะโอเคคลิปนี้ไปแล้วครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป